นะนี่นะครับดูมือผมนะนี่เราผมดึงขึ้นอย่างนี้นะนี่คือยกขึ้นแล้วนะเนี่ยผมจะยกขึ้นนะโอเคนะครับนี่นะต่อมาครับเร่งเร่งก่อนนะอันนี้ผมไม่เร่งเยอะนะผมเอาแค่ F พอนะครับผม อ่า ต่อมาอย่าลืมปลดล็อกนะครับอย่าลืมปลดล็อก control นะฮะจะอยู่ด้านนี้นะอยู่ด้านซ้ายมือแล้วนะนี่นะครับทีนี้ดูมือผมนะครับผมจะจับ control แล้วนะดูนะผมจะ จะยกบูมแล้วนะครับ ปึ๊บ นี่นะ นี่คือผมยกแล้วนะ นี่คือผมเอาลงนะครับนี่อันนี้คือเอาลง นี่ขึ้นแล้วนะเดี๋ยวจะหงายบุ้งกีนะครับนี่อันนี้คือหงายหงายแล้วก็คว่ำนะคว่ำหงายบุ้งกีนะเนี่ยออกไปอย่างนี้นะครับผมเนี่ย ยกขึ้น ลงนะครับอ่าจะไปดูอีกฝั่งซ้ายมือแล้วนะอีก control ตัวนึงนะครับดูดีนะตัวนี้เป็น control swing นะครับผม ยืด arm นะ ยืดบูมนะครับผมไอ้ arm นะผมผิด เนี่ย บูมตัวนอกนะครับนี่ เราสวิงไปทางนี้ก็ซ้าย สวิงมานี่ก็ขวาเนี่ยมันไม่มีอะไรมากมายนะครับนี่นะครับนี่แค่เราสัมผัส control มันให้ได้นะ เราก็ทำความเข้าใจมันให้ได้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นตัวเดินนะครับเดินหน้าถอยหลังเฉยนะครับไม่มีอะไรนะนี่นะเดี๋ยวผมจะลองดูนะ นี่นะ นี่นะครับผม นี่นะ นี่นะครับผมไม่มีอะไร